สอนบรรยายคืออะไรนอนี่ อ้าวคนดีขอ ถามหน่อยได้ไหม อาขอเชิญชวนให้ลุกขึ้นมาเร็วไว ขอเชิญชวนให้ลุกขึ้นมาเร็วไวเต้นรำกันไปตามสบายเถิดนา วิทยากรก็เฝ้าคอยหา วิทยากรก็เฝ้าคอยหาขอถามอีกสักครา วิธีการสอนแบบบรรยายนั้นเพื่อนๆทุกคนคณาจารย์ทุกท่านพอจะทราบไหมครับว่ามันคืออะไร ถ้ายังไม่รู้ลองไปชมกันเลยครับ วิธีการสอนแบบบรรยายก็คือเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ผู้สอนเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้แก่ผู้เรียนโดยใช้วิธีการบอกเล่าหรืออธิบายเนื้อหาเรื่องราวให้แก่เรื่องราวที่ได้เตรียมการศึกษามาเป็นอย่างดีผู้เรียนเป็นฝ่ายรับฟังอาจจะมีการจดบันทึกเนื้อหาสาระสำคัญ ในขณะที่ฟังการบรรยายหรืออาจมีโอกาสซักถามสอบถามแสดงความคิดเห็นได้วิธีที่เหมาะกับผู้ฟังจำนวนมากและผู้บรรยายมีความชำนาญในเรื่องนั้นๆต้องการนำเสนอเนื้อหาสาระจำนวนมากในลักษณะแบบคมชัดลึก โดยใช้เวลาไม่มากนักจึงเป็นการเรียนรู้ที่ประหยัดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยครับ วัตถุประสงค์ของการจัดการเรียนการสอนแบบบรรยาย หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนที่มีจำนวนมากได้เรียนรู้เนื้อหาสาระหรือความรู้จำนวนมากในลักษณะแบบคมชัด ลึก พร้อมๆกันในเวลาที่จำกัด สอง เพื่อให้ความรู้ประสบการณ์ให้แก่ผู้เรียนซึ่งเป็นความรู้ที่ ค้นหาได้ยากหรือ เป็นประสบการณ์ที่มาจากผู้ สอนหรือผู้บรรยายโดยตรงเอง
องค์ประกอบ การจัดการเรียนรู้แบบบรรยายมีองค์ประกอบสำคัญดังนี้ หนึ่ง เนื้อหาสาระหรือข้อความที่ต้องการให้เรียนรู้ สอง การบรรยาย สาม ผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง ขั้นเตรียมการ มี หนึ่ง กำหนดจุดประสงค์ สอง ศึกษาภูมิหลังผู้เรียน สาม เตรียมเนื้อหาสาระ สี่ กำหนดเค้าโครงจัดลำดับเรื่องเนื้อหา ห้า เตรียมเทคนิคการสอน หก เตรียมสื่อประกอบการบรรยาย และ เจ็ด เตรียมการประเมินผลค่ะ สอง ขั้นบรรยาย มีอยู่สามขั้นคือ หนึ่ง ขั้นนำ เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการเรียนรู้ สอง ขั้นอธิบาย เป็นขั้นตอนสำคัญที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และ สาม ขั้นสรุปค่ะ สาม ขั้นประเมินผลการเรียนรู้ ผู้สอนและผู้เรียนร่วมกันประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น ทดสอบหลักบรรยาย ทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม
อ๋อสวัสดีนักเรียน อืม มาก่อนจะเริ่มเรียนครูขอเช็คชื่อก่อนนะ เออ ไก่ขัน การามูล ประสิทธิโชค บัวศรี อืมอ่าครบนะ อ่าวันนี้ ครูก็จะมาสอน ในเรื่องของ การอ่านวรรณคดีและวรรณกรรม นะทำอะไรเนี่ย หยุด หยุดเลย พอมีใครจะบอกครูได้บ้างว่าวรรณกรรมเนี่ยคืออะไร อ่าก่อนจะเริ่มเรียนกันมาถามกันก่อนเลยอ่ะ เอาว่าไง
อ๋อ ก็เป็นงานหนังสืองานประพันธ์แล้วก็เป็นบทประพันธ์ทุกชนิดเลยครับครู ทั้งร้อยแก้วและก็ร้อยกรองด้วยครับ
อืม ดีมาก ถูกต้องแล้ว มา งั้นครูก็จะไปเริ่มกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง วรรณกรรมคืออะไรนักเรียนวรรณกรรมก็คืองานหนังสืองานประพันธ์บทประพันธ์ทุกชนิดทั้งที่เป็นร้อยแก้วและร้อยกรองนั่นเองนะครับวรรณกรรมเนี่ยก็จะครอบคลุมทั้งประวัตินิทานตำนานและเรื่องสั้นนวนิยายบทเพลงคำคมสรุปแล้วเนี่ยวรรณกรรมเนี่ยคือครอบคลุมงานเขียนทุกประเภทเลยก็ว่าได้ วรรณคดีเนี่ยถ้าตามหลักพญาอนุมาราชธนกล่าวว่าจะมีลักษณะทั้งสามอย่างคือหนึ่งคือทำให้เกิดอารมณ์สองทำให้นึกฝันและสามทำให้สนุกเพลิดเพลินในการอ่านในวรรณคดี อ่ะสรุปวรรณกรรมและวรรณคดีในวันนี้นะครับนักเรียนโดยสรุปแล้ววรรณกรรมเนี่ยก็เป็นงานเขียนทั่วไปส่วนวรรณคดีนะก็จะเป็นงานเขียนที่ได้รับการยกย่องว่าแต่งดีและมีวรรณศิลป์นั่นเอง เท่านี้ สวัสดีครับ เจอกันคาบต่อไปครับทุกคน บ๊ายบาย